วันนี้มาดูวิธี ปูกระเบื้องนะครับ
แน่นจังวะ
ด้วยการตัวปรับระดับกระเบื้องแกรนิโต้ เดี๋ยวไปชมเลยครับ เวลาเราใส่ก็หนีบดึง ปึ๊บนี่ ดึงปึ๊บนะ เรียบร้อย วิธีล็อกกระเบื้องครับ มันจะได้องศาแล้วมันก็จะได้เสมอกันด้วย นี่เราปูปูนทรายประมาณ สามสี่ เซน นี่เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ หกสิบคูณหกสิบ หลังจากที่เราปรับระดับเรียบร้อยแล้วก็เริ่มปูได้ประมาณสามแถวนะครับ ใช้ตัวการปรับระดับเบื้องหน้ามาตรฐาน ชมกันเลย ตัดเศษกระเบื้อง ตัดเสร็จเรียบร้อย เอาเศษนะเศษใหญ่อะ
เส้นใหญ่จะตัดใส่หมดไหม ที่เหลือ
ตัดมาแล้วต้องเคาะก่อนนะครับ เคาะเพื่อให้ปูนมันแน่น ได้ไหม ใส่ปูนกาว ปูนกาวมีหลายยี่ห้อ <laughs> แล้วแต่ชอบ
ดีนะ กล้วยมัน
Ripito. กี่โมง
ใส่ฝั่งนี้ด้วย
เพราะมันแพงแล้ว ไม่รู้
เวลาเราจะปู เราต้องเสียบหมดเสียบล็อกไว้
เอานะ
เพื่อต่อเอาแผ่นใหม่มามาต่อปูต่อ เพราะว่าถ้ามันแห้งแล้วมันเสียบไม่ได้ เราต้องเสียบก่อน
แผ่นนู่นใส่ได้ไหม อืมอุ้ย ใส่แผ่นนู่นก่อนได้ไหม ไม่ลำบาก
อะไร
ฝั่งนู่น
ได้
เขาอาจจะให้เขาไปอะ
ไม่ตากแดด
ใส่แล้วเราก็ล็อกหนีบเข้าไป
ไม่เป็นไรหรอก
อ่า หนีบเข้าไป
เข้ามาสิ
หลัง
ได้ไหมเข้าได้ไหม
ได้
ดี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  ที่เดินขึ้นตรงนั้นน่ะเหยียบได้ ไม้เขาให้นี่ให้ยายแล้วเขาเพิ่มให้อีก
มีพิเศษรอ
เราก็ไล่แผ่นต่อไป
อันไม่ได้หา
เสียบแล้วก็เก็บทีหลังก็ได้
นั่งได้
เอาปูเสร็จแล้วก็ใส่เสร็จแล้ว
เออ ต้องใส่เลย กำลังของให้อยู่เออคุณเขียวเหลือของปุ๊กอะยังไม่ได้ทาสีให้เลยอะเตียงอะ อันเนี้ยอยู่บนบ้านนั่นแหละแต่อยู่ห้องพักก็ยังไม่ต้องรีบหรอกก็ต้องห้องพักก่อน
เตียงไหน มันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็มันอัดตักมันดูตู้
นี่ก็ใช่ไงแต่ว่าเอาไปปูไม่ได้ไงผ้ายังไม่นั่นไงนี่เอาผ้าปูเอาไอ้นี่มาให้แล้วเนี่ย
ก่อนเราปูเราก็ต้องเอาน้ำพรมก่อนให้มันเปียกเพื่อให้มันยึดกับปูน ปูนทราย
ไอ้ผ้าม่านอ่ะเอาลงมาจากห้องผ้าเนี่ยจะซักยังไงวะเนี่ย
ซักกับผ้าไอ้ลงไปกับพี่ ขยันขยันน้องก็ตัดขึ้นได้
เดี๋ยวเย็นนี่แหละต้อง
อืมขยัน
แช่ก่อน
แค่ได้ประมาณแบ่ง
เราต้องเคลียร์เคลียร์ให้ให้มันได้ระดับ
จะแห้งหรอกยายอย่างว่าก็ได้แค่สองอัน
ตั้งไปเรื่อยๆมามาแค่ อย่างอย่างน้ำก็ขึ้นได้ครั้งทุกทีก็เอาแบบนั้นแหละ เมื่อคืนนี้วัด
ว่า เนี่ย
ถามเตียงไอ้ถาม เอ่อไม่อักเรียนอะไร ไอ้เตียงมันนั่นแหละมันหลายปีแล้ว มันก็ผุหมดเลย
อืมแล้วก็เสียบเสียบต่อเพื่อใส่แผ่นใหม่
ขายสี่สิบบาทห้าร้อย มันหนานะอืม หนานะยายหนาหนาจะเป็น
ตัดไปแล้ว ไอ้ที่แม่ไอ้เปิ้ลไอ้ไอ้ปุ๊กก็จะเอา
เอาก็เอาไปไม่ว่าเลยนะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อืมเอาไปก็เอาไป
เขียว เขียว
ไล่แผ่นต่อไป
จะให้มันออก
เคาะเรียบร้อย
ดูแล้วสะอาดแล้วก็จะได้สบาย
ล็อก แล้วล็อกเราก็หนีบจึ๊บ
โอ้ย
หนีบแรงก็เลยขาด
ทิ้งที่มัน
ค่อยๆหนีบ ค่อยๆดันเข้าไปแล้วมันก็ล็อกจึ๊บมา
อยากกินเลย
ไอ้นี่ก็ได้แล้ว
หนีบจึ๊บ
ใช่
มันก็จะล็อกพอดี
เอามา
เวลาเราหนีบมัน
สุด
ระดับมันก็เท่ากันหมดร่องก็เสมอกัน
ใครจะออก เอาแม่ออกเองที่
มันจะล็อกกระเบื้อง
ไอ้ตัวมันจะต้องโยนออก ให้แม่ไปเอาเดี๋ยวแกซื้อมาแล้วเดี๋ยวแม่ไปให้ตังค์
นี่ก็พันแล้วไงสองพันแล้วนะ
ก็รู้อยู่
เดี๋ยวให้นะ เสียแค่บ้านเราสองพันค่าเช่าไม่พอแล้วนะ ไม่ได้กดปุ่ม
เสียงสอง
เดี๋ยวรอรอถ้าเดือนได้เอาสักหมื่นเลยเดี๋ยวเดือนหน้าก็ได้แน่
แผ่นปูฟมน้ำหน่อยหนึ่ง
ปีหน้าพอต้นปีเขาก็ให้เราแล้วค่าเช่านาไอ้ค่าเช่าที่สระแก้ว
ง่ายเกิน
เดี๋ยวให้ช่วยเลย
เอาไม่เอา
ไม่เขาอาจจะให้ช่วยเลยก็ได้เราก็ไม่รู้ เราสตาร์ท
เอาไปให้พ่อเปิดหมื่น
เก้าหมื่นห้า
อันนี้เราปูวางกี่เส้นเนี่ย
สองหมื่น
เอาไม่เอาต้องฟังให้ดี
ทีนี้ประมาณหกหกเซน
ไม่มีอะไรให้ เออ
ตรงนู้น
อืม
ราวสามสี่เซน
เออนี่ไม่ถูกเลย
ไปแสน
ฝั่งนี้ด้านนี้จะปูหนาหน่อย
พ่อ
แต่ฝั่งโน้นจะปูต่ำระดับพื้นไม่ค่อยเท่ากัน
แค่นี้เราก็ใช้ไปแล้วเนี่ย มันจะเป็นอะไรขึ้นมาว่าน้อยกินข้าวไม่ได้ อ๋อ
ไม่ใช่ ไม่รู้ชื่อมันเป็นอยู่ อะไรเป็นอะไร ชื่อยาเป็นอยู่ก็ของตัวพี่น้อง
เราจะให้เขาไปถึงมือ
ดูอีกแผ่นต่อไป
เรารู้อยู่แม่ เราก็ไม่ไหวหรอกเราก็ไม่มีเราก็บอกว่าเราก็ช่วยไปตามหน้าที่ของเราแหละ ถึงตอนที่เวลาที่ป้าเขาไปเราอาจจะมีตังค์ก็ได้
เสียบเวลาปูแล้วก็เสียบเจึ๊บ
ยังไม่คงก็ยังไม่ตายตอนนี้หรอก
อ๋อเขายังนึกถึงว่าช่วยมาเยอะ
ก็คนหลวงคนละสามพัน ป้า สอนเขารักพ่อนะ
เอาเขาเอาของมาให้อ่ะให้ของเยอะเลย ปลาทูหิ้ว วาง ไอ้
กิ่งในตาม กิ่งในมีเสือ เอาเสือนี่กิ่งนอกอะใบเหลืองออก
ไอ้ตัวนี้
เราเลื่อยเลื่อย
ตัวนี้เราใช้
ค่อยๆเลื่อยเดี๋ยวสะเทือน
ตัวนี้เราใช้ สองมิล
เดี๋ยว
มาตรฐานสองมิล เวลายาแนวขูดยาแนวใหม่มันจะได้จะได้ขูดง่ายๆ บางคนก็ใช้มิลครึ่ง
ก็เก็บผ้าแล้วเลื่อนไปที่ไหนแล้ว แม่มานั่งอยู่ในห้อง พ่อก็เลยไป คุย
นี่ตัวเมื่อกี้มันขาด
พ่อไปไหนก็ยังไม่มาสักที
เน้นเต็ม อันนี้เราใช้สองมิล
ถามว่า
ความหนามันสองมิล
พี่ไปวัดให้ตัดตัดใส่ไม้เลยเดี๋ยวผมถอดหูให้
เนี่ยล็อกเราก็ดึงปุ๊บมันก็จะแน่น พอมันแน่นล็อกมันก็จะเสมอกัน ถ้าดึงแรงมันขาดค่อยดึง โอเค เอาเข้ามาได้ ค่าคูณคาว
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> ผมยิ้มหน่อย
เวลาเคาะ เคาะแรงไม่ได้นะเคาะแรงแล้วมันจะแตก เราต้องเคาะให้มันเป็นจังหวะ ล็อกกึบ กึบ <coughs> ทีนี้เราเอาตัวล็อกดึงอีกทีนึง เพื่อให้มันหนีบกันมันจะได้แน่น
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย ล็อกรึบ รึบ ด้านเข้ามันก็จะแน่นเลยนะครับ กึบ จึบ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งแผ่น
ไม้หน้าผามันไม่มันไม่ถนนหน้า
พอเรา เสร็จที่นี่ก็เป็นการตี เฮ้เฮ้ตีดีตีหัวดิ
นี่เหรอ
อืมนี่ถ่าย เอาเอายาเอาหาเอาตีนมาทำไมดีด้วยอ่าโอเค
เดี๋ยวก็โดนเลย
พอเราปูเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัวล็อกออก ด้วยการเอาค้อนยางตี ตีหัวมันดิ
ตีหัวมันตักตักเลย
เหมือนไหมตีหัวมันยาก
ค่อยๆ อืม ค่อยๆ ตีแรงไม่ได้ตีแรงแล้วกระเด็นไกล ตีให้มันขาดเลย เดินไปนู่นเลย อยู่นี่สายเสียบกล้องลืม เวลา เวลาตีออกต้องค่อยตี ถ้าตีแรงนี่กระเด็นไปไกลมากเลย เวลา เวลาตีออกต้องค่อยตี ถ้าตีแรงนี่กระเด็นไปไกลมากเลย ตอกเสร็จเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปก็ยาแนวก็เสร็จ